เพื่อดูสภาพดินอีกครั้งหนึ่งในตำแหน่งบริเวณท่าพิบูล แล้วมาเทียบกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นในช่วงเวลาที่ผ่านมาในการหาความจริงนะครับขอเสียงปรบมือให้กับชุดประดาน้ำด้วยครับ ส่วนคุณหมอธวัชชัยก็จะทดสอบ เพิ่มเติมในจุดที่ยังสงสัยอยู่ นะครับเดี๋ยวคุณเดี๋ยวคุณหมอจะทดสอบงั้นเดี๋ยวเราไปรอบสุดท้ายรอบที่เจ็ดกันครับเชิญครับ
แต่เขาครูเขาทำหมดแล้วนี่อาจารย์ทุกคนเคลียร์หมดแล้วเนาะตอนนี้ใช่ไหมอาจารย์เคลียร์หมดแล้วเนาะ
ใช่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  ใช่
ครูลิต้ากับหนูวันเคลียร์หมดแล้วใช่ไหม
ก็ก็ ทดลองซ้ำได้เช่นคือตบขวาแต่พยายามไอ้กล่องไอ้เหนียวไอ้เหนียวไอ้เนี่ย
ได้เอากี่รอบ
อันเนี้ยอันเนี้ยต้องตบพยายามไม่เหมือนเขาบอกว่าพยายาม
ไม่แต่แต่ประเด็นมันคือตกตรงไหน
ไม่เขาบอก ไม่เขาบอกว่าจะพยายามเอื้อมไปจับนี้แล้วตบ
ไม่ไม่จะเอาตรงไหนผมผมยังนึกไม่ออกเลย
ด้านนี้ ตบนี้ตรงนี้ไม่เขาบอกว่าต้องยืนขึ้นแล้วพยายามจะเอื้อมไปจับตรงนี้